สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครูชมวิทย์คิดสนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูชมจะพานักเรียนไปเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรนั้นไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับครูชมอีกแล้วนะคะ ครูก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในเรื่องพลังงานเสียงค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเรื่องนี้จะเรียนเรื่องอมี ใจความสำคัญเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยค่ะ เราจะมาพูดถึงเสียงรอบตัวเรานะคะ เมื่อพูดถึงเสียงรอบตัวเราเนี่ยนะคะ ก็จะพูดถึงการได้ยินนั่นเองนะคะ การได้ยินน่ะก็ต้องผ่านตัวกลางของเสียงนะคะ เพราะว่าเสียงจะต้องมีการเคลื่อนที่ก่อนที่เราจะได้ยินใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็จะมาดูองค์ประกอบของการได้ยินเสียงเหล่านั้นนะคะ มีทั้งหมดอยู่สามอย่างนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงนะคะก็จะได้แก่แหล่งกำเนิดที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อย่างเช่นเสียงกีตาร์ เสียงโทรทัศน์ เสียงวิทยุ เสียงรถยนต์นะคะ แล้วก็แหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็อย่างเช่น สุนัขเห่านะคะ นกร้อง ฟ้าผ่า แบบนี้นะคะ อ่ะ พอมีแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ก็จะต้องมีตัวกลางของเสียงนะคะ เสียงก็จะมีการเคลื่อนที่นะคะ อ่ะ ตัวกลางของเสียงเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ ก็คือของแข็งของเหลว แล้วก็อากาศ นะคะ ของแข็งของเหลว แล้วก็อากาศนะคะ เสียงสามารถเดินทางผ่านตัวกลางเหล่านี้ได้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ยิน และสิ่งสำคัญค่ะ สุดท้ายนะคะ ที่ทำให้รู้ว่ามีเสียงนะคะ ก็คืออวัยวะรับเสียงนั่นเอง ก็คือหูของเรานั่นเองนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ค่ะ การเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ ผ่านตัวกลางนะคะ มาถึงหูของผู้ฟังเนี่ยนะคะ เสียงอย่างเช่นตัวอย่างเนาะ ก็คือเปิดลำโพงอยู่นะคะ ก็มีเสียงเพลงออกมานะคะ ผ่านตัวกลางของที่เป็นของแข็งของเหลว แล้วก็อากาศ ซึ่งตัวกลางเหล่านี้นะคะ จะเป็นตัวกลางที่นำเสียงนะคะ คลื่นเสียงเนี่ยมายังหูของเรานะคะ ซึ่ง ความดังลักษณะของเสียงก็จะมีความแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับตัวกลางของเสียงนั่นเองนะคะ เรามาดูขั้นตอนการได้ยินของมนุษย์นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเห็นว่าเปิดเพลงนะคะ น้องผู้หญิงคนนี้ก็จะได้ยินเสียง แหล่งกำเนิดเสียงของรูปนี้ก็คือลำโพงนะคะ อวัยวะรับนะคะ คือหูนะคะ ส่วนตัวกลางนะคะ ก็คือโมเลกุลของอากาศนั่นเองนะคะอ่าอย่างเช่นตอนนี้ที่ครูพูดอยู่นะคะ แหล่งกำเนิดเสียงก็คือมาจากคลิปวิดีโอที่ครูได้ให้นักเรียนเปิดดูใช่ไหมคะ ส่วนตัวกลางก็คือออกจากลำโพงของนักเรียนนะคะไอลำโพงของนักเรียนก็จะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่ออกมาจากคลิปเนี่ยนะคะอพอผ่านอากาศนะคะ ก็จะเป็นตัวกลางของเสียงนะคะ แล้วก็เข้าสู่อวัยวะรับเสียงก็คือหูของนักเรียนเองนะคะเรามาดูขั้นตอนการได้ยินนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ดูนะคะ ใบหูของเรานะคะ ก็มีความสำคัญต่อการได้ยินนะคะ ก็คือจะช่วยสะท้อนคลื่นเสียงนะคะ ไปยังในรูหูนะคะ สั่นไปถึงแก้วหูของเรานะคะ ข้างในเนาะ มีกระดูกนะคะ ต่างๆนะคะ ที่อยู่ในหูของเรานะคะอ่าก็ทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงต่างๆ ไปจนถึงเส้นประสาทของในหูของเราเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับได้ยินนะคะ แล้วก็แปลความหมายที่เข้าใจสู่สมองของเรานะคะทำให้เราเข้าใจเสียงที่เข้ามาในหูของเรานั่นเองนะคะ ส่วนประกอบภายในหูของมนุษย์ค่ะ เรามารู้จักกันนิดนึงนะคะอ่ะอันแรกเลยค่ะ ใบหูนะคะ ใบหูนะคะอ่ะก็จะช่วยในเรื่องของการรับคลื่นนะคะ ก็เราจะเห็นว่าเหมือนลักษณะก็จะคล้ายๆลำโพงออกไปแบบนี้นะคะ เพื่อรับนะคะเสียงเข้ามาให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้คือใบหูมีความสำคัญนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเสียงเข้าไปในรูหูเนี่ย ก็จะไปถึงส่วนที่เป็นกระดูกค้อนนะคะ กระกระดูกทางกระดูกโกลนนะคะอ่ะก็มีสามอย่างนี้นะคะอ่ะเป็นส่วนที่คอยรับสั่นนะคะ สะเทือนของหูนะคะ มายังใยแก้วหูข้างในนะคะ มันเป็นส่วนรวมๆกันนะคะ เป็นเหมือนกระดูกอ่อนนะคะอ่ะเมื่อได้รับเสียงแล้วนะคะ เกิดการสั่นแล้วก็แปลความถี่ต่างๆ เสียงสูง เสียงต่ำต่างๆอย่างเงี้ยนะคะอ่ะส่งตรงนี้ก็จะเป็นรูหูนะคะ รูหูเป็นช่องทางผ่านนั่นเองของเสียงนะคะ แล้วก็เยื่อแก้วหูนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เยื่อแก้วหูนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ข้างในเนาะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายด้านในสุดนะคะ ที่เป็นรอยต่อ ระหว่างเส้นประสาทเพื่อแปลความหมายในการได้ยินของเราก็คือคอเคลียนะคะ คอเคลียเนี่ยก็จะ รับคลื่นนะคะเสียงนะคะที่เข้ามาในหูของเรา อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบหลักๆของหูมนุษย์เราเลยนะคะ ทำหน้าที่รวมกันอยู่นะคะ ค่ะต่อไปมาดูลักษณะของเสียงกันนะคะ เสียงสูงเสียงต่ำมีความสำคัญมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูนะคะ เสียงสูงเสียงต่ำเป็นสมบัติประการหนึ่งของเสียงที่มีความสัมพันธ์กับแหล่งกำเนิดเสียงเรียกว่าระดับเสียงนั่นเองนะคะ ระดับเสียงเนี่ยนะคะเกิดจากความเร็วในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะ การสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงในหนึ่งวินาทีเรียกว่าความถี่ของเสียงนะคะ ซึ่งมีหน่วยในการเรียกเสียงเนี่ยพลังงานเสียงเนี่ยนะคะ ก็คือเรียกว่าเฮิร์ตซ์นั่นเองนะคะ หรือตัว H แล้วก็ตัว Z นะคะ ระดับของเสียงนะคะ หรือการเกิดเสียงสูงหรือเสียงต่ำนะคะ จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้นะคะปัจจัยที่หนึ่งก็คือลักษณะของแหล่งกำเนิดเสียง นะคะ ว่ามีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ นะคะ ถ้ามีขนาดเล็กเนี่ยความสั่นสะเทือนก็จะเร็วนะคะ แล้วก็เสียงก็จะสูงนะคะ ถ้ามีขนาดใหญ่เนี่ยก็จะ มีการสั่นสะเทือนที่ช้านะคะ ก็เรียกว่าเสียงต่ำเนาะ สองนะคะ ความยาวของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ถ้ามีความยาวน้อยนะคะ หรือว่ามวลน้อยเนี่ย มันก็จะสั่นเร็วนะคะ เสียงก็จะสูง ถ้ามีความยาวมากหรือมวลมากเนี่ย ก็จะสั่นช้านะคะ แล้วก็ต่ำ เนาะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยอีกข้อที่สามก็คือความตึงของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ถ้าตึงมากๆเนี่ยมันก็จะสั่นเร็วนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดเสียงสูง ถ้ามีความตึงน้อยหรือว่าหย่อนเนี่ยนะคะ ก็จะสั่นช้า มีเสียงต่ำนะคะ ตัวอย่างเช่น อ่ะ แหล่งกำเนิดเสียงแรกตัวอย่างเช่น ถ้ามีขนาดเล็ก เช่นเด็กพูดนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเวลาเด็กๆพูด คนตัวเล็กๆเสียงก็จะสูงแหลมนะคะ ถ้าตัวใหญ่ๆนะคะ ก็จะทำเสียง เสียงของเขาก็จะใหญ่ทุ้มนะคะ เสียงต่ำเนาะ ความยาวนะคะ ถ้ามีมวลน้อยก็จะเสียงสูงนะคะ มวลมากก็เสียงต่ำเนาะ ตัวอย่างเช่นอันที่สามตึงหย่อนก็เช่นสายกีตาร์นะคะ ถ้ามีความตึงเวลาดีดมันก็จะเสียงสูงนะคะ ถ้าหย่อนก็จะเสียงต่ำแล้วก็ช้าๆนะคะ เสียงสูงต่ำนะคะ ตัวอย่าง อ่า อย่างเช่น นี่ ระดับเสียงนะคะ เราลองเอาไม้บรรทัดยางนะคะ ไม้บรรทัดพลาสติกเนาะ อ่า วางกับโต๊ะนะคะ ดังภาพเลยนะคะ ถ้า วางเลยออกไป เล็กน้อย สิบ เซนนะคะ เราก็จะได้เสียงที่ สูงนะคะ สั่นเร็วเนาะ แต่ถ้า เรายื่นออกไป ยี่สิบ เซน สองเท่าเลยนะคะ มันก็จะสั่นช้า นะคะ เพราะว่าความหนักที่ยื่นออกไปด้วยเนาะ แล้วก็ความยาวด้วยเนาะ อ่า มันก็จะทำให้เกิดเสียงที่ต่ำนะคะ เป็นต้นนะคะ นักเรียนลองทำดูที่บ้านได้นะคะ อ่า ระดับเสียงดังแล้วก็ความค่อย เรามาดูเสียงดังกับเสียงค่อยกันนะคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดเสียงดังกับเสียงค่อยนะคะ ก็อย่างเช่นระยะทางของแหล่งกำเนิดเสียง อย่างเช่น นักเรียนยืนอยู่บนอาคารเรียนนะคะ แล้วก็ตะโกนเรียก เพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆตึกเรียนก็จะได้ยินนะคะ เสียงดังมาก แต่ถ้าอยู่ไกลๆกลางสนามอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงที่ค่อยนะคะ อันนี้คือระยะทางของแหล่งกำเนิดเสียงกับ จุดที่รับเสียงนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือพลังงานการสั่นของเสียงก็คือแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเอง ถ้ามีคนพูดออกไมค์แล้ว เปิดลำโพงไม่ดังมากพอเนาะ ให้พลังงานน้อย ก็จะได้ยินเสียงค่อยนะคะ ถ้าเปิดดังๆ เพิ่มพลังงานที่มากขึ้นก็จะได้ได้ยินเสียงที่ดังขึ้นนะคะ เวลาการวัดความดังดังหรือค่อยของเสียงเนี่ยนะคะ เวลาเขาวัดเขาจะให้หน่วยเป็นเดซิเบลนะคะ ตัว ตัว D และตัว B เนาะ เรียกว่าระดับของเสียงนะคะ ความดังความค่อยนะคะ เนี่ยอย่างเช่นเสียงโทรทัศน์อย่างเงี้ยดังจังเลยนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะได้ยินชัด อยู่ไกลๆก็จะได้ยินไม่ค่อยชัดนะคะ เสียงก็จะค่อยเนาะ อ่าเช่นการออกแรงในการตีกลองเงี้ยนะคะ ถ้าออกแรงน้อยนะคะ เสียงของกลองก็จะไม่ดังนะคะ ค่อยดังค่อยนิดนึงเนาะ แต่ถ้าออกแรงตีแรงๆเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดเสียงที่ดังมากขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูถึงอันตรายจากมลพิษทางเสียงกันนะคะ อ่า ถ้ามาหากมนุษย์ของเรานะคะ ฟังเสียงดังเกิน แปดสิบห้า เดซิเบลนะคะ แปดสิบห้า ตัวเลขนี้นะคะ ติดต่อกันเวลานานถึง แปด ชั่วโมงนะจะทำให้เกิดอันตรายต่อเยื่อแก้วหูของเรานะคะ เราสามารถ ป้องกันแล้วก็หลีกเลี่ยงการได้ยินเสียงเหล่านี้ได้นะคะ เวลาที่นักเรียนใส่หูฟังอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนเปิดเยอะๆดังๆเนี่ยนะคะ จนเพื่อนข้างๆนั่งได้ยินเนี่ยก็แปลว่ามันอาจจะทำให้เยื่อแก้วหูของนักเรียนอักเสบหรือปวดได้นั่นเองนะคะ ซึ่งมันเชื่อมต่อกับระบบประสาทอาจจะทำให้ปวดหัวได้นั่นเองเนาะ การปลูกต้นไม้สูงๆหรือสร้างกำแพงเพื่อใช้ในเป็นแนวกั้นเสียงนะก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งหรือการอุดหูเมื่อได้เดินผ่านในที่ที่มีเสียงดังนะคะ ก็สามารถช่วยได้นะคะ ใส่หูฟังครอบหูหากทำงานในสถานที่ที่มีเสียงดังมากๆก็สามารถช่วยได้เช่นกันเนาะ อย่างเช่นในโรงงานอุตสาหกรรมบางที่ที่มีเสียงค่อนข้างดังเขาจะให้พนักงานเนี่ยใส่หูฟังเหล่านี้เนาะเพื่อกันเสียงนะคะ ลดความดังของเครื่องเล่น เพลงต่างๆที่อย่างที่ครูบอกนะคะนักเรียนก็ลดลงมาเพื่อไม่ให้ระบบประสาทเราเนี่ย เสียได้นะคะ ค่ะจากเรื่องพลังงานเสียงนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็สรุปได้ว่า จะต้องมีแหล่งกำเนิดเสียงตัวกลางของเสียงนะคะแล้วก็อวัยวะรับเสียงนั่นเองทุกอย่างมีความสำคัญนะคะ หวังว่านักเรียนก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของพลังงานของเสียงในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะเราก็ มาพบเจอกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ